สวัสดีครับแจ็คจากเล่านะครับต้อนรับสัปดาห์ใหม่นะครับด้วยความสดชื่นเหลือเกินครับจากผลงานล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับบุกไปเอาชนะแมนซิตี้ได้2-0ครับเป็นหนึ่งในวันที่ปลดแอกสำคัญมากๆครับแล้วก็ทำให้เส้นทางในการไล่ล่าแชมเปี้ยนพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เนี่ย ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมมุมมองไปนี่พร้อมๆกันแล้วกันนะครับ ผมว่าก่อนเกมเนี่ยหลายคนอาจจะมีกังวลนิดนึงแหละนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเจอกับแมนซิตี้ณเวลาไหนนะฮะต่อให้เป็นช่วงซีซั่นนี้ก็ตามแต่นะครับที่ลูกทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาอาจจะดู ฟอร์มหล่นฟอร์มตกผลงานไม่เป็นอย่างที่คาดหวังเอาไว้ก็ตามแต่ ยี่ห้อแมนซิตี้ครับเล่นในเอติฮัดสเตเดียมซึ่งอย่างที่สถิติที่ทุกคนรู้นะครับว่านับเฉพาะในเกมลีกครับในยุคของเยนคล็อปที่เจอกับเป๊ปนะฮะ เจอเป๊ปในศึกพรีเมียร์ลีกยังไม่เคยชนะเลยครับ ครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลบุกมาชนะซิตี้ได้ในเกมพรีเมียร์ลีกนู่นเลยครับ 2015 ซึ่งเป็นช่วงแรกๆที่คล็อปเข้ามากลุ่มทีมแล้วก็ยุคนั้นยังเป็นกุนซือยังเป็นมานูเอล เปเยกินี่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจึงเห็นความเข้มข้นแหละครับว่ามันยากแค่ไหน อาร์เน สล็อตมาในรูปแบบที่น่าสนใจครับ เคอร์ติสโจนได้ลงเล่นอีกครั้งหนึ่งจากตอนแรกเนี่ยเอ๊ะมันจะคล้ายๆเกมที่เจอกับวิลล่าหรือเปล่าคือตามแผนผังอาจจะยืนเยื้องมาทางด้านซ้ายหน่อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ แวบเข้าไปเล่นตรงกลางเยอะขึ้นแต่เกมนี้ไม่ใช่เลยครับปักตรงกลางเลยครับ เรียกได้ว่ายืนเท่าๆกับโซโบสไลน์เลยนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีกองหน้าตัวเป้าเลยครับแล้วก็ใช้ดีอาร์สกับโมซาร่าเนี่ยเดินเครื่องทางริมเส้นตรงกลางก็อัดแน่นแหละครับทั้งกราเฟนแบกทั้งแม็กกาลิสเตอร์ข้างหลังชุดเดิมครับเทรนต์อีบูฟันไดร็อบโบอลิสันเบเกอร์ สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือแมนซิตี้ไม่มีเออร์ลิงบราฮาแลนด์ครับ มันก็น่าสนใจอีกครับว่าเอ้ยมันจะเป็นอย่างเกมที่ข้ามไปเกมพรีเมียร์ลีกก็ได้ครับนัดล่าสุดที่ถล่มนิวคาสเซิลมาโอมามามูชยืนสูงสุดใช่ไหมครับแต่เกมนัดเจอเรอัลมาดริดทิ้งเอาไว้เพราะว่าตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปสู้ไม่ได้จริง ถ้าวัดเฉพาะเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะเป็นมามูชที่ยืนสูงสุดหรือเปล่าเป็นตัวเป้าหรือเปล่าแล้วคอยแบบวิ่งช่องต่างๆแต่ไปมาครับกลายเป็นฟิลโฟเดนที่ยืน เป็นตัวหลอกเป็น false nine อยู่ข้างบนครับแล้วก็ให้พื้นที่ของมามูชเนี่ยในการวิ่งทะลุขึ้นไปแล้วก็มีตัวริมเส้นทั้ง ซาวินโยโดกูเดอบรอยคอยขับเคลื่อนอีกนั่นหมายความว่าเวลาขึ้นเกมรุกของแมนซิตี้เนี่ย มันจะกลายเป็นว่ามีตัวเลือกถึง5คนครับ เดอบรอยมามูชโฟเดนโดกูซาวินโยแล้วก็ใช้ลูโกลุอิสเนี่ยเข้ามา invert ตรงกลางคู่กับนิโก้กอนซาเลส Game plan ทั้งสองทีมเป็นประมาณนั้นครับ และมันก็เต็มไปด้วยความสูสีแหละครับเพราะว่ามันต้องยึด พื้นที่กลยุทธ์ตรงกลางสนามเนี่ยให้มันได้มากที่สุดเพราะถ้าคุณยึดตรงกลางได้เนี่ยทุกสิ่งอย่างมันน่าจะง่ายขึ้นแต่ความใกล้เคียงแหละครับมันก็ ยื้อกันไปยื้อกันมา จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือ ลูกสูตรของลิเวอร์พูลครับ กดติดพอดีเลยครับ หลังเกมเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์นะฮะว่าทั้งซาร่าทั้งโซโบเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าซ้อมกัน เมื่อวานนี้เองครับก่อนที่จะลงสนาม เป็นลูกสูตรที่ซ้อมกันแบบว่าฉับพลันมากๆแล้วมันได้ผลเลยครับ ผมเชื่อว่าทั้งนักเตะแมนซิตี้แล้วก็แฟนๆแมนซิตี้ไม่คิดครับว่าช็อตนั้นเนี่ยแม็กกาจะเล่นลูกเรียดเข้าไป เปิดลูกเรียดเข้าไปเสาแรกแล้วโซโบก็ตวัดเข้ามาจุดนัดพบอยู่ใกล้ๆกับตรงจุดโทษพอดีเลยครับแล้วซาร่าก็กดปั้งฉลับในทางอาเก้นิดหนึ่งครับ เปลี่ยนทางเข้าไปพอมันกดสูตรติดขึ้นนำได้เหมือนทุกสิ่งอย่างมันเข้าล็อกของลิเวอร์พูลครับที่วางเอาไว้ เพราะเกมรุกของแมนซิตี้เนี่ยต่อให้ มีจำนวนผู้เล่นเยอะก็ตามนะครับ แต่ตรงกลางเนี่ยคนที่จะคอยกดดันทั้งฟานไดทั้งอีบูโกนาเต้เนี่ยพอมันไม่มีฮาแลนด์นะครับ อันนี้เราต้องยอมรับว่าถ้าในรูปเกมแบบนี้นะในรูปเกมแบบนี้เนี่ยฮาแลนด์อาจจะมีประโยชน์ครับในการปะทะในการชนเบียดบี้ต่างๆแต่พอไม่มีครับเราจะเห็นแบบ20นาทีผ่าน30นาทีผ่านเนี่ยหลายต่อหลายครั้งนะครับที่ฟานไดเนี่ยกล้าขึ้นมาแบบบีบฟิลโฟเดนถึงในแดนของแมนซิตี้เลยครับเพราะว่าบทบาทของโฟเดนเนี่ยคือต้องเป็นตัวเชื่อมอยู่แล้วต่อให้ยืนเป็นตัวบนสุดใช่ไหมฮะก็ต้องถอยลงมาเชื่อมเชื่อมเชื่อม แต่ฟานไดเนี่ยตามจี้ขึ้นมาครับ เพื่อจะกดเลยครับ เพื่อไม่ให้โฟเดนนั้นได้พลิกได้หรือทำเกมต่อได้ พอเกมตรงกลางมันตันครับสุดท้ายเนี่ย ทางเลือกก็อยู่แค่ด้านข้างก็คือซาฟินโยกับโดกู ใช่ครับโดกูอาจจะมีแบบ skill ทักษะนู่นนี่นั่นเทรนด์ หัวทิ่มหัวตำไปบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติ เพราะใครเจอโดกูมันยากอยู่แล้วล่ะครับแต่ประเด็นก็คือต่อให้หลอกล่อได้หรือมีพื้นที่ในการเปิดได้ครับในกรอบเขตโทษเนี่ยพื้นที่อันตรายสุดท้ายเนี่ย ตัวเป้ามันไม่มีครับไม่มีเออร์ลิง บราฮาลันทุกสิ่งอย่างมันเลยดูเหมือนง่ายไปหมดทั้งอีบูทั้งฟานไดเหมือนมีแรงดึงดูดลูกบอลเข้ามา เปิดมาแบบไหนเปิดเรียดเปิดโด่งติดหมดครับแล้วลิเวอร์พูลก็รอจังหวะนั่นแหละครับ ในการแบบ วางขนานเส้น หลังแบ็กมุมพงอย่างที่เราคุ้นๆกันซึ่งประตูที่2ก็มาเป็นแบบนั้นแหละครับเทรนต์ก็ขนานเส้นไปปึ้ง ซาร่าอยู่ในลายอยู่แล้วก็ speed แซงไปโซโบถอยออกมาแล้วก็ไปรอจุดนัดพบแล้วก็เปิดเข้ามา ยิงด้วยซ้ายหักข้อแบบเอดิซอน ขาตายไปแล้วครับขยับไปทางด้านขวาแล้ว 2-0 ในครึ่งแรกโอ้ ผมว่ามันเป็นผลลัพธ์ที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้คาดคิดขนาดนั้นครับหวังว่าจะสู้ให้มันดีที่สุดนั่นแหละ แต่สุดท้ายมันทำได้แล้วครึ่งหลังคือซื้อเกมรับล้วนๆเลยครับ แบบ เต็มที่เลยแล้วก็รอจังหวะสวนกลับเอามีโจนส์ที่ ได้ยิงเข้าหน่อยใช่ไหมฮะล้ำหน้าไปหรือนี่ครึ่งแรกโอกาสใกล้เคียงที่สุดของแมนซิตี้ก็คือจังหวะที่โอมามามุชยิงเข้าเนี่ยแหละครับแต่ก็ล้ำหน้าไปแต่ครึ่งหลังเนี่ยเราเห็นการเลือกใช้เกมรับเป็นอาวุธหลักของลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนมากๆแม็กอลิสเตอร์เนี่ยบางครั้งถอยไปยืนเป็นเซนเตอร์ตัวที่3ด้วยซ้ำไป โจนโซโบนี่แทบจะไม่ยืนเกินครึ่งสนามเลย แล้วก็คอยวางให้ทั้งดีอาร์สทั้งซาลาต่อให้ปรับเปลี่ยนคนนะครับกักโปลงมาก็จะเล่นแนวนั้น หรือช่วงการปิดเกมครับเราเห็นใช่ไหมฮะ พอเอนโดลงมาปั้งเนี่ย สัก20นาทีสุดท้ายเนี่ยเรารู้แล้วว่าเอาละ นี่คือช็อตปิดเกมนะครับแล้วเอนโดนี่แทบจะไปยืนแบบอยู่ในระดับเดียวกับฟานไดอีบูเลยครับมีกราฟมีแมกกามีโซโบอีกที่แบบอัดเข้าไป เพราะฉะนั้นมันแทบจะไม่มี ช่องไฟหรือช่องว่างใดๆที่ให้แมนซิตี้นั้นเจาะตรงกลางได้มันกลับมาเป็นรูปเดิมเลยครับเมื่อคุณเจาะตรงกลางไม่ได้ก็ต้องออกริมเส้น แล้วดูครับ ต่อให้เทรนต์จะเจองานหนักขนาดไหนนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ย เราเห็นคนเข้ามาซ้อนเยอะ ทั้งอีบูทั้งกราฟเฟนแบร์กเองก็ตามแต่หรือโมซาร่า คุณเห็นแบบซาร่าแบบวิ่ง speed ลงมาเนี่ย ผมว่า ไม่มากครับโอกาสที่เห็นแบบนี้ไม่มากเท่าไหร่ครับแต่มันจะเกิดขึ้นในเกมแบบนี้แหละครับ ที่ต้องเก็บให้ได้เมื่อมีโอกาสแล้วสถานการณ์มันได้เปรียบ ซาร่าเล่นเกมรับผมว่าอาจจะเยอะที่สุดครั้งหนึ่งครับในซีซั่นนี้ วิ่งลงมาซ้อนเช่นเดียวกันครับด้านซ้ายอ่ะร็อบโบหมดแล้วอ่ะส่งซิมิก้าลงมาเทรนต์หมดแล้วช่วงสุดท้ายส่งควานซ่าลงมาอีกคือกดเลยครับ ซื้อเกมรับเป็น pocket เลย แล้วรู้ว่าเป็นเกมรับที่ได้เปรียบด้วยเพราะตรงกลางแน่นมาก จะออกริมเส้นจะเปิดเข้ามา ก็ไม่มีเป้าที่จะให้ซิตี้นั้น เล่นได้อย่างสบาย ทุกอย่างมันเลยเก็บกินหมดทั้งฟันไดทั้งอีบู หรือคนอื่นๆก็ตามแต่มันเป็นช่วงเวลาที่แบบผมว่าเราได้เห็นอะไรหลายอย่างเนี่ย เราได้เห็นวิธีการแบบการสู้หมดแบบเหงื่อหยาดสุดท้ายจริงๆอ่ะ โซโบวิ่งจนแบบนอนแผ่ลงกับพื้น ซาร่าเล่นเกมรับแบบวิ่งขนานลงมา เทรนต์เนี่ยนะฮะ ก่อนที่โดนเปลี่ยนตัวออก ยืนแบบชันเข่าจนแบบ ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ คือมันรีดจนทุกสิ่งอย่างที่คุณมีอยู่ในตัวเพื่อให้มันได้ผลลัพธ์ที่มันถูกต้องและเราต้องการ ทุกคนแบบ คือฮีโร่ทั้งหมดเลยครับ แม้ว่าหลังจากจบเกม ซาลาห์จะได้ Man of the Match เองก็ตามแต่ผมรู้สึกว่าในนัดนี้เนี่ย ทุกคนสมควรได้รับคำชื่นชมและยิ่งไปกว่านั้นก็คือคนที่วางแผนนั่นแหละครับอาร์เนอร์ สล็อตผมว่าณวันแรกในวันที่รับงานนะเนาะ เราก็ พอจะนึกภาพมันออกแล้วว่าเฮ้ยมันเต็มไปด้วยความกังวลใจหวาดหวั่นไหวไหมอะไรต่างๆนานาแต่สุดท้ายพอถึงตรงนี้เนี่ยคำตอบมันเป็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆครับ11 เกมที่เหลือห่างจากอาร์เซนอล11 แต้ม ช่องว่างตรงนี้เนี่ยณเวลานี้นะครับอาร์เซนอล53ลิเวอร์พูล64แต้มสูงสุดที่อาร์เซนอลจะทำได้จาก12 เกมที่เหลือก็คือ89 คะแนน เพราะฉะนั้น ถ้ามองตามแบบคำนวณตัวเลขเลยเนี่ย ขอให้ลิเวอร์พูลไปถึง90 แต้มอ่ะ ก็คือณตรงนี้64 แต้มใช่ไหมครับ เหลืออีก26 คะแนน นั่นคือการการันตีเป็นแชมป์26 คะแนนกี่นัด เพิ่มให้เป็น27 แต้มก็ได้ครับมันจะได้ หารลงตัวหน่อยนั่นก็คือ9 เกมครับ9 3 27 11 เกมที่เหลือครับลิเวอร์พูลขอชนะ9 นัดในเงื่อนไขก็คืออาร์เซนอลต้องชนะทุกนัดนะครับถ้านัดไหนอาร์เซนอลไม่ชนะหักลบลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆโอกาสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นสัญญาณ ที่มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเลยครับว่าทำไม ใครที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลถึงมั่นใจเหลือเกิน เพราะสถานการณ์เพราะผลงานที่มันได้เพราะช่องว่างคะแนน เพราะการคำนวณที่มันชัดเจนแบบนี้ เว็บไซต์ Opta ครับล่าสุดเนี่ยวิเคราะห์ออกมาคำนวณออกมาโอกาสในการเป็นแชมป์ของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ราวๆ 92% นี่คือก่อนเกมที่เจอแมนซิตี้นะครับหมายความว่าคือหลังจากที่อาร์เซนอลแพ้เวสต์แฮมโอกาสอยู่9ที่ เฉียด 92% แต่หลังจากที่ชนะแมนซิตี้เนี่ย วานทุกคนแล้วกันลองไป ค้นหาข้อมูลดูว่า ตัวเลขของ Opta มันเพิ่มขึ้นไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่ามันเพิ่มขึ้นแน่ๆครับอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง และณจากนี้เป็นต้นไปครับไม่มีอะไรมารบกวนหรือกดดันใดๆ ให้กับลิเวอร์พูลมากกว่าตัวของตัวเองครับ แค่โฟกัสสมาธิในแต่ละนัดนับไปเรื่อย นับถอยหลังไปเรื่อย จนถึงวันนั้นแหละครับผมเชื่อว่าอีกไม่นาน เผลอๆอาจจะไม่ต้องรอถึง9นัดด้วยซ้ำ ถ้าหากมันเกิดการพลิกคว่ำอย่างระเนระนาด อันนั้นเนี่ยอาจจะต้องถูกจดจำว่าเป็นปีที่เลวร้ายที่สุดของลิเวอร์พูล หวังว่า มันจะไม่เกิดขึ้นครับ ดื่มด่ำกับชัยชนะครับนี่คือการปลดแอกบุกมาชนะแมนซิตี้ได้คู่แข่งทีมสำคัญครับแล้วก็อยู่บนเส้นทางในการไล่ล่าแชมป์อย่างใกล้เคียงมากขึ้นเรื่อยๆผมว่าทุกคนมั่นใจได้ครับด้วยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นขอแค่เดินไปทีละก้าว อดทนนับไปเรื่อยครับนับถอยหลังกันไปเรื่อย อย่างที่บอกเลยครับเมื่อถึงวันนั้น มันจะเป็นที่ประจักษ์เองว่านั่นแหละ คือวันที่ทุกคนรอคอย รอถึงวันนั้นไปด้วยกันแล้วกันครับ อ้าว คอมเมนต์เข้ามานะฮะ ชัยชนะสำคัญนัดนี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวตามกดใจให้ทุกเมนต์เหมือนเดิมส่วนในเรื่องของการเจาะแท็กติกอ่ะ เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนเพราะว่านัดจ่าไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวมาคุยกับจ่าในเรื่องของการวางแท็กติกของอาร์เน่ สล็อตเป็นแบบไหนรายละเอียดอย่างไรโอ้ทำไมใช้โซโบกับโจนยืนคู่กันครับมัน work ไม่ work ตรงไหนบ้างเดี๋ยวติดตามในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ